สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งคลิปนะครับกับช่อง ศรัทธาปาฎิหาริย์นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็อวยพรก่อน นะครับขอให้ปาฏิหาริย์และสิ่งดีๆนะครับ เกิดกับชีวิตของผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกับคลิปวิดีโอในช่องนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะทุกคนทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ และก่อนที่จะเข้าไปดูในเนื้อหาของคลิปนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันนะครับ ขอ บอกคำเตือนนะครับกันก่อนนะครับ ให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ หรือรับชม นะครับเพื่อความมงคลเท่านั้นเป็นเลขมงคลนะครับ ตัวเลขเป็นเลขมงคลเป็นเลขครูนะครับ ไม่มีสูตรให้ไม่มีสูตรแจก นะครับ ไม่มีการทำสูตรอะไรใด ๆ ให้ดูทั้งสิ้น เนาะ และที่สำคัญนะครับ ผมไม่สนับสนุนการพนันนะครับ ตัวเลขทั้งหมดนะครับเป็นเลขมงคลนะครับ การวิเคราะห์ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ของลาวพัฒนานะครับ คลิปนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์เลขมงคลของลาวพัฒนานะครับ ไม่ใช่ของไทยนะ ของลาวพัฒนานะครับ ก่อนที่จะไปงวดต่อไปนะครับ27 28 29 29เนาะวันศุกร์ที่29นะครับ เรามาดูวัน ที่27กันก่อนว่าออกอะไรนะครับ107นะครับ045นะครับ107 0 4 5นะครับ เรามาตรวจผลกันนะครับ ผมแบ่งเป็น2ประเภท นี่คือเลขดับ นะครับ ถ้ายังไม่เข้าใจอีก ผมก็จะไม่พูดอีกนะครับสำหรับก็จะมีคนบอกว่าไม่เข้าใจอยู่ดีนะครับในความคิดเห็นนะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นเลขเด่นนี่ประกบคู่ในส่วนตัวผม ประกบคู่ไม่มาเลยครับ <laughs> โอ้โหนะครับอ่ะ ไม่ว่ากันนะครับ ถ้าทำไงได้ใครจะไปรู้เนาะผมก็สามัญชนเหมือนทุกคนทุกท่านนั่นแหละนะครับ คนธรรมดาเหมือนกัน ทีนี้เรามาตรวจในส่วนของเลขดับครับดับมีอยู่4หลักด้วยกัน นะผมให้หลักละ1ตัวยกเว้นหลักร้อยครับที่ให้2ตัวก็จะมีความเสี่ยงหน่อยนะครับ หลักพันครับผมให้ดับ4ครับมาเลข7ครับผม ถูกหลักร้อยผมให้ดับ0กับ1ครับมาเลข0ครับ อันนี้ผิด นะครับ เนี่ย ก็ถูกอันนึงผิดอันนึงนะครับ ตัวรองมันผิดนะครับมาเลข0หลัก10ครับผมให้ดับ0ครับมาเลข4นะครับดับหน่วยผมให้หลัก3ครับมาเลข5นะครับตัวเด่นหนักๆนะครับ พิกัดจัดๆเลยนะครับจะว่าเน้นเลยก็ได้นะครับกำลังแรงมากคือเลข5คาดว่าน่าจะ5จะมานะครับ5สุดใจนะครับถ้าใครได้ดูนะครับ5มาจริงนะครับ จับ5เน้นๆไป นะครับหนักๆด้วยนะครับแต่ไม่ได้ประกบ4 5เสียดายนะครับเสียดายหนักเหมือนกัน ตัวรองไม่มานะครับ8ไม่มาแล้วก็มาเลข7ให้1ตัว นะครับนี่ นะ จะออก57ก็ไม่ได้นะเวียนกันปุ๊บอย่างเงี้ย นะครับ ยังไงกันบ้างนะครับใครหนักบ้างเนี่ยใครหนักบ้างเลข5นะครับใครหนักบ้างและก็เกือบนะ4ตัวผมนะครับดูผมให้ครับ เนี่ย 245ครับไอ้254ครับออก0 045โอ้นะครับ จะได้นะครับมาว่ากันต่อไปนะครับของวันที่29 27 28 29โอเคนะครับ29นะครับ เหมือนเดิมนะครับผมก็จะให้ไปในส่วนของเลขดับเหมือนเดิมนะครับ4หลักนะครับหลักละตัวยกเว้นหลักร้อยนะครับผมจะให้ไปที่2ตัวนะครับ กล้องไม่โฟกัสนะครับ นะครับ ก็ดูในส่วนของเลขดับก่อนนะครับดับชนเด่นเลือกเด่นนะครับเหมือนเดิม <coughs> ใครชอบ เลข เด่นนะครับแต่มันตรงกับเลขดับผมนะครับก็เอาตามความคิดเห็นของตัวเองนะครับไม่จำเป็นต้องว่ามาเชื่อผมและถ้ามันไม่ออกตามที่ผมพูดนะครับแล้วจะมาว่ากันไม่ได้นะครับ3ครับดับหลักพัน4ครับดับหลักร้อย กับ5นะครับผมนะครับดับเด่นก็คือดับตัวแรกก็คือ4นะครับตัวรองก็คือ5นะครับส่วนใหญ่มันก็อยู่2ตัวเนี่ยนะครับ ดับอยู่ทั้ง2ตัวในส่วนใหญ่เนาะ นี่ หลัก10ครับดับ3นะครับ หลักหน่วยนะครับ <coughs> ดับ6นะครับในส่วนของหลักหน่วย นะครับดับ6นะ ทีนี้มาดูตัวเด่นนะครับตัวเด่น สำหรับตัวเด่นนะครับเด่นของงวดที่29นะครับ ตัวเดียว3นะครับ เลือก3ไปเลยนะครับไม่รู้ว่าจะมาหลักไหนแหละนะครับ นี่ มีตัว <coughs> 0นะครับ3ตัวมีดังนี้นะครับ3 0 7นะครับ4ตัวก็มี3 0 7อีกตัวหนึ่ง 3 0 7และก็4นี่โอ้โหติดเยอะเลยนะครับ <laughs> ทีนี้นะครับประกบลองดูนะครับ03 73 43 70ออกไปแล้วด้วย74 <coughs> อีกตัวหนึ่ง04นะครับ เลขชุดทีนี้ครับ7 8 3 7 8 4 3 7 4 1 3 1 1 3 7แล้วก็1 4 7นะครับสำหรับของวัน ศุกร์นะครับของวันศุกร์ที่29นะครับตัวเดียวนะครับตัวเดียว3นะครับ ถามว่าถ้าเทียบกับงวดที่แล้วนะครับก็เท่ากันให้เปอร์เซ็นต์เท่ากัน นะครับ3ครับผมอาจจะมามากกว่า1ตัวนะครับจาก4ตัวนี้นะครับ3074งวดที่แล้วก็มา2ตัวนะครับแต่มัน ประกบคู่กันไม่ถูกเองนะครับอันนี้ก็ผมเองนั่นแหละนะครับสำหรับตัวเด่นยัง เชื่อถือได้อยู่นะครับยังเชื่อถือได้ตัวเด่นเนี่ยยังไม่เคยหลุดเลยนะครับตัวดับงวดที่แล้วงวดล่าสุดนะครับดับ หลุดหลักร้อยตัวที่2นะครับดูจะมา2ตัวไหมจะดับหลุดทั้ง2ตัวไหมนะครับของวันศุกร์ที่29นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับการวิเคราะห์เลขมงคลของลาวพัฒนานะครับก็ขอให้ทุกคนที่มารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้นะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกคนทุกท่านขอบพระคุณและสวัสดีครับ